ฮัลโหล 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 สบายดีสู่ผู้สุคนนะ ພົບກັບ samang channel อีกแล้วเนาะพี่น้องเนาะ สำหรับวันนี้ samang มีเพลงดีๆมาฝาก <laughs> ทุกคนทุกคนเนาะ เพราะว่าเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานอันเมื่อยแล้วก็เลยมาแต่ง ลองมาแต่งเพลงเบิ่งว่ามันสิเป็นจั่งใด สำหรับเพลงนี้ samang แต่งอยู่ในเวลา 15 นาทีเองเนาะ 15 นาทีเด้อพี่น้องเด้อ แต่งเพลง 15 นาทีได้หนึ่งเพลงพี่น้อง <laughs> นี่คือความสามารถล้วนๆของสาว samang นะพี่น้องเนาะ <laughs> โอเคเนาะ สำหรับเพลงนี้ก็แบบว่าแต่งขึ้นมาหลิ้นๆ หัวๆ ซื่อนะ บ่มีสาระอิหยังดอกเนาะ กับผู้ใดเข้ามาแล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์กันใต้คลิปแหน่ว่าเพลงนี้มันควรสิไปต่อหรือมันสิพอส่ำนี้เนาะ เฮาสิปรับปรุงหยังขึ้นตื่ม เพราะว่า samang ยังบ่มีดนตรีเนาะ samang ยังเฮ็ดดนตรีบ่เป็น แล้วก็บ่ฮู้ว่าไผสิเฮ็ดให้ samang แหน่เนาะ ผู้ใดสิอยากช่วย samang ก็ช่วยกันเข้ามาได้เด้อ <laughs> เนาะ สำหรับตอนนี้ก็แบบไปฟังกันก่อนเนาะ เพราะว่าสຽงมื้อนี้ก็แบบว่า มันบ่อยากค่อยออก บ่อยากค่อยส่งปานใดหั้นแหละเนาะ ไปฟังนำกันเลย เป็นเฮาอยู่บ่ที่นั่งก็จออยู่ในใจเจ้า เป็นคนขี้เหงาที่ยังต้องการเจ้ามาเคียงกาย สิมีอยู่บ่ ไผน้อสิมาสนใจ หน้าตาบ้านๆ แถมยังผู้ฮ้าย สั่งมาเหลือใจแท้วาสนา ขอนำหลายๆ ย้านมาตั๋วใจ เข้ามาเฮ็ดให้เจ็บตื่ม เฮ็ดให้หลงฮัก เฮ็ดให้ก้ำกลืน ย้านเฮ็ดให้ใจ คือถืกค้อนทื่น หนีไปทางอื่น อย่าเข้ามาใกล้ Yo yo yeah come on come on baby yo จักเป็นเวรหรือกรรม มาแต่ชาติปางก่อน เฮ็ดให้พ่องำงอน หลอกหลอนซ้ำผี ตั๋วให้เป็นผีบ้า ฮักแล้วเจ้าก็หนี เฮ็ดให้ใจดวงนี้ ฝันแตกสลาย <laughs> พอแล้วส่ำนี้ หัวใจที่มีให้เหลือไว้ เก็บให้คนฮักหมดใจ อย่าไปเสียดาย อย่ามาลงดิน ถ้าเขาให้เจ็บ ถือเป็นบทเรียนอันแสนแพง ก็ยังดีกว่าถืกเขาแทง มันเจ็บแฮงๆ แทงสอดหัวใจ โอเค จบไปแล้วพี่น้อง <laughs> สำหรับเพลงนี้ก็มีแรปหน่อยหนึ่งเนาะ มีแรป มีฮุกอีหยังปะปนผสมประสานกันหน่อยหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะ สำหรับเพลงนี้ก็หมดเพียงเท่านี้เนาะ ผู้ใดที่มักคลิปนี้ก็อย่าลืมคอมไลค์ <laughs> อย่าลืมคอมเมนต์ใต้คลิปเนาะว่าเพลงนี้เฮาควรสิเพิ่มตัวใด ลูกหลิ้นตัวใดขึ้นมาอีกเนาะ เพราะว่า samang แต่งขึ้นมาຈາກຄວາມອິດເມື່ອຍໂຊໂຊອີ່ຫຍັງຕ່າງໆນີ້ແຫຼະເນາະ ກໍເລີຍວ່າບໍ່ໄດ້ມີອີ່ຫຍັງຫຼາຍເນາະ. ສຳລັບຜູ້ໃດມັກຄລິບນີ້ກະຢ່າລືມກົດໄລກົດແຊໃຫ້ແດ່ເນາະ ເພາະວ່າຄລິບນີ້ກະເປັນຄລິບທີ່ວ່າ samang แต่งเพลงเองอีกแล้วเนาะ ເພງກໍຫຼາຍໆເພງທີ່ວ່າແຕ່ງ ກໍມັນກໍບໍ່ທັນປັງປຸລິເຢນະ ມັນບໍ່ເປັນ number one พี่น้อง <laughs> ມັນບໍ່ເປັນ number one ນະພີ່ນ້ອງນະ ມັນບໍ່ໄດ້ປັງປຸລິເຢນະພີ່ນ້ອງນະ. ສຳລັບເພງນີ້ກໍຫາກະແຕ່ງນີ້ ຊິໃຫ້ເບິ່ງນີ້ສົດໆເລີຍນີ້ 15 ນາທີແຕ່ງຂຶ້ນມານີ້ ເພງນີ້ເນາະ. ໂອເຄ ຜູ້ໃດມັກແລ້ວກໍຢ່າລືມກົດໄລ ກົດແຊ ກົດ Subscribe ເປັນກຳລັງໃຈໃຫ້ samang ຄົນກຳລັງສວຍແດ່ເດີພີ່ນ້ອງເດີ. ຮັກ samang ຫຼົງ samang ຮັກຢູ່ບໍ່ໃຫ້ຫຼົງ <laughs> ຮັກແຮງແພງຫຼາຍເດີ ຮັກໜ້ອຍໆ ແຕ່ໃຫ້ດົນໆເດີພີ່ນ້ອງເດີ. ຢ່າຮັກມື້ນີ້ແລ້ວຂີ້ໃສ່ມື້ອື່ນ ບໍ່ເອົາ ຮັກມື້ນີ້ແລ້ວກໍໃຫ້ຮັກຕະຫຼອດໄປ ແຕ່ຮັກໜ້ອຍໆ ໃຫ້ຮັກດົນໆ ພີ່ນ້ອງເນາະ. ຮັກກັນດົນໆ ຮັກກັນໄວ້ເຖີດເນາະ. ເຈົ້າ ສຳລັບຄລິບນີ້ບໍ່ມີຫຍັງຫຼາຍ ບາຍບາຍ Hello say hi.